กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายกันสุภสุขคน มื่อนี้ก็มาอยู่กับเฮียโจไฮโลไทยพี่น้องเลยมานะครับอยู่ในค่ายดีๆค่ายประจำค่ายใหญ่เช่นเคยนะครับผมนะ บอกโกงบอกเกียนมีที่นี่เล่นไฮโลไทยนะครับผมค่ายอะไรนี่เฮียโจแนะนำให้เล่นไทยไฮโลไทยนะค่ายนั่นคือแน่นอนที่สุดนะครับที่บอกให้พี่น้อง แท่งทำใดกระท้อนใดนะครับบอสได้เบิ้ลละนะครับพี่น้องเอา อยู่ในค่ายของ IC Spain นะครับค่ายนี้รวดเร็วนะครับฝากถอนอัตโนมัติทันใจแน่นอนพี่น้องนะครับผมนะระบบเกมมีสุยางเลยนะครับสุดยอดมีกิจกรรมพร้อมข้าง ล่องเบืองละกันเนาะเอา มาเบืองตามสูตรตามเด้านะครับผมนะ นี่กับสไตล์โคตรเซียนโคตรเด้าคือเก่านั่นแหละอีลาข้ามพ้อย หอยสังกระมังแตกแตกบ่แตกก็ให้เบื้องตามแตกกันไป แตกแดงจึงคืงแจงแข็งกันยังบอกกันยังว่ากันยังเว้า อ้าวอย่าเอี้ยวสอง
2 5
หาเอี้ยวสอง อ้าวไปหน้าต่ำตัดแท้ หน้าต่ำให้มันตัดมางามอีหลาข้ามพ้อยให้สังกระมังโดดนะนะกันสีกันเด้าอย่าไปคิดหยังกับมันหลายคิดหลายกับปวดหัวปวดเฮส ไปน้องหลาข้ามพ้อยหอยสังกระมังเดา โอ้โหอย่างละน้อย
4
ได้เอียว ได้เอียวได้เด้าก็ยังวะ เอวเด้าขาดอาดเด้าเขียว เอาขามจักไม้ก่อน
2 5 6
อ้าวจากลักษณะท่าทางก็คือสีมาตำมองเก้านี่ล่ะ บ่ไปทางอื่นทางไหนดอกพี่น้องเอ้ย การเล่นไฮโลไทยมันบ่ได้ยากมันอยู่ที่ว่าเฮาได้แล้วเฮาบ่เศร้านี่ล่ะมันตัดสูงตะกี้ก็ต้องสวนตำเป็น ไปตามวลีที่มันโหดร้าย ให้มันเป็นตามเป็นสูบ สามเอี่ยวเสียวดากแวบแวบวาบวาบก็ยังว่า เอาระบาดเนี่ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ตำกันไปปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ตำกันไป ปลาคอใหญ่น่ะนะ เอาตำกันตัวเดิมเพิ่มเติมคืออีหมวยดากเขียวเดี๋ยวดากดำดำก็ยังวะก็ยังวะ เฮ้ยน่ะว่าวอะไรก็สร้างมันนี่ไหม สร้างหนามันให้ เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาหาพองไว้สันนานมา63 62เนี่ยมาเล่นกับเฟื่องกับไฟกันยังบอกกันยังวะ เรียบร้อย11อีกแล้วเปิดแดกกูตัวนี้
4 5 5
เอาขาไม้หนึ่งตัดสูงไม้นี่ก็ต้องเป็นต่ำแล้วล่ะ พอไปตัวอื่นตัวใดเดือเงี้ยมังนี่ละน้องเงี้ยมัง นี่ละน้องสาวของไอ้ ยอกเรียบร้อยสูงสองตัวโคตรพอมึง ตายสบอไปเนี่ย ตายสบอบัดนี้ เอาตามไปตัวเก่าเดาไว้หากันตามสูบ โดดไข่อีหมวยเสยๆพนา <laughs> เว่าละกะมวนพี่น้องไง เว่าละกะคิดเกี่ยวสร้างมันเว้ย แปดอีภาคทั้งใส เรียบร้อยสามเอี่ยวเสียวดากฟ้าแฟบเตรียมข้องกระดองเต่าใส่ตอกใส่เต้าเต้ากันขึ้นทางต่ำพุ่นละน้อง35,000โคตรแม่งไง เป็นอย่างไรมันก็ต่ำนี่ละเอ้าบอกมาต่ำมันจะไปทางไหนอีก จังไดมึงก็ต้องมาต่ำ จังไดจังไดล่ะก็ต้องมาต่ำเสียวดำดำก็ต่ำกันไปวะนะ พุ่นแล้วพุ่นแล้วเสียเสียมื้อนี้มื้อสันวันดีเสียเสียเสีย เสียแห้งแห้ง เต็มข้องกระดองเต่าเอว32ใส่หยองเดาละบ่อีห่ามึง